สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BMW Test and Talk by Europa Motor ค่ะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ คลิปรีวิวคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมากับรถ BMW รุ่นพิเศษ ที่หลาย ๆ ท่านสนใจรอคอยการรีวิวของคันนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้อยู่กับอายค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ แล้วก็อยู่กับต้นหอม BMW Genius Europa Motor ครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่ต้นหอมวันนี้เราอยู่กับรถ BMW รุ่นอะไรกันคะ
เป็น BMW X เจ็ด สี่สิบ ดี LCI New Profile ใหม่ล่าสุดเลยครับน้องอายอ่า
ว้าว นี่หล่อมาก แค่เห็นแล้วก็หัวใจเต้นแรงแล้วค่ะ อยากรีวิวมาก ๆ เลย BMW X เจ็ด นี่ก็คือเรียกว่าเป็น X Series รุ่นใหญ่ที่สุดเลยนะ
รุ่นท็อปสุดครับน้องอายใช่
ใช่ตอนนี้เราก็มีรถเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็มาสัมผัสรถจริง มาทดลองขับกันได้ด้วย
ได้
อ่าแต่ก่อนอื่นเดี๋ยววันนี้เราสองคนจะมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนดีกว่าว่า
ได้
X เจ็ด LCI คันนี้เนี่ยมีความแตกต่างจากโฉมก่อนหน้ายังไงบ้างพี่ต้นหอม
โอเค หลักๆเลยครับ จุดแรกที่เราเห็นชัดเจนเลยก็คือไฟเขาครับตัวนี้จะเป็นไฟสองชั้นแล้ว
นี่ ค่ะ
อ่าเป็น แอล อี ดี สองชั้นครับ
ดีไซน์โฉบเฉี่ยวเลยนะ
ใช่ ดูดุดันมากยิ่งขึ้นครับใช่
ค่ะ
แล้วก็ Aero Part ของเขาครับ ด้านหน้าจะเป็น M Design ทั้งหมดเลย
นี
สังเกต่ครับจะมีแซมดำเข้ามาทั้งหมดเลย
ค่ะ มันก็ตัดกับสีขาวของรถนะ
ใช
ทำให้แบบดูดุ
่
ดูดุดันอ่า
ดุดันมากยิ่งขึ้นใช่ครับ ดูเป็นความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นใช่ครับ
ค่ะ
สังเกตอีกอันนึง อันใหญ่เลยครับ ไตคู่ด้านหน้า
กระจังหน้าของเขา
ใช่ จะเป็นสีดำด้วยครับ
เท่มากค่ะ
แล้วต่อมาครับ จะเป็นกล้อง ตัวนี้จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ ครับซึ่งรถคันใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมน้องอายอ่าทุกคนเขาจะเหมือนว่าอ่ากังวลเรื่องการเข้าจอดอะไรเงี้ยครับใช่
ค่ะ ค่ะ กังวล ใช่
แต่ตัวนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ ให้ด้วย การเข้าจอดต่างๆก็จะดูง่ายขึ้นอ่า
อ่า เดี๋ยวพี่ต้นหอมต้องสาธิตให้ดูตอนไปทดลองขับด้วยนะ
ถูกได้เลยได้เลยครับอ่าโอเค
ค่ะ
ต่อมาเป็นเรื่องของขุมพลังของเครื่องยนต์คันนี้ครับ
อ่า แน่นอนพี่ใหญ่ขนาดนี้พละกำลังเขาต้องไม่ธรรมดา
สุดยอดแน่นอน คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล หก สูบครับ แถวเรียง ส สามร้อยห้าสิบสอง แรงม้าครับ
โอ้โห
แรงม้าเยอะเนาะอ่า
สามร้อยกว่าแรงม้า
แรงบิดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรครับ
ค่ะ
แล้วก็อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยของเขานะครับทำได้อยู่ที่ ห้าจุดเก้า วินาทีเอง
อื้อหื
โอ
อ
้
ด้วยพละอ๋อ
ซุปเปอร์คาร์
พละกำลังขนาดนี้ ใครที่เป็นสายท่องเที่ยวอยาก่ขับคันนี้ไปเที่ยวขึ้นเขาอย่างนี้
ใช
สบายเลยใช่ไหม
สบายครับน้องอายสบายเลยตัวนี้ใช่
อื ม ขับสนุกแน่นอนค่ะ
ใช่
มาดูด้านข้างของ BMW X เจ็ด คันนี้ต่อเลยพี่ต้นหอมค่ะ
ครับผมต่อมาด้านข้างครับที่เปลี่ยนไปเลยก็คือแม็กครับเห็นไหมครับ
โอ้โห
ลายใหม่
ใหญ่มาก
ใช่แบบ V Spoke Two-Tone
ค่ะ
อ่าเงินสลับกับดำครับ
เท่มากเลยค่ะ
ขอบ ยี่สิบสาม นิ้วใหญ่มากเห็นไหมครับ
อืม
ดูน้องอายกับแม็ก
จะเท่ากันอยู่แล้วอะ ตัวไอกับแม่
ใช
ใหญ่มากๆเลยค่ะ
่ ต่อมาครับคาลิเปอร์เห็นไหมครับจะเป็นสีดำ
นี่ โอ้ไม่เคยเห็นเลยปกติที่เคยรีวิวมานะ
อ่า
คาลิเปอร์เบรกของรถ บี เอ็ม จะเป็นไม่น้ำเงินก็แดง
อ่ะ ถูกต้องคันนี้เปลี่ยนเป็นสีดำครับ
นะคะ โอ้โหเพิ่มความเท่มาก
แล้วก็มีโลโก้ M ให้ด้วยเห็นไหมบ่งบอกความเป็น
นี่
M อ่า
ถูกใจแน่นอนนะคะ ใครที่ชอบสไตล์ดุดันแบบนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งอ่าขนาดความกว้างล้อหน้าและล้อหลังจะไม่เท่ากันครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ตัว เอ็กซ์ เจ็ด เพราะเขาจะช่วยในเรื่องการขับขี่ให้
อ๋อ ค่ะ
มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นครับผมอ่า
อ๋อค่ะ
ต่อมาไล่มาเรื่อยๆครับ การตกแต่งของตัวใหม่ แอล ซี ไอ ของเราเนี่ยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะตัดด้วยดำทั้งหมดเลยเห็นไหมค่รับอ่า
ใช เท่มาก ค่ะ
ขอบกระจกทั้งหมดจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยอ่าราวหลังคาทั้งหมดจะเป็นสีดำช่วยเรื่องความดุดันมากยิ่งขึ้นครับอ่า
ค่ะ ค่ะแล้วก็นี่
อ่ามีกล้องอย่างที่บอกครับเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา
ค่ะ
บอกทุกสิ่งทุกอย่างที่อ่ารถเขามองเห็นเลย
แล้วกระจกข้างเขาก็มี
อ่ากระ กระจกข้างครับตัวนี้มีระบบ Blind Spot ให้ด้วยอ่าต่อมาครับเป็นระบบ
นี่ ค่ะ
Comfort Access ได้อ่าถ้าสมมุติว่าเราพกกุญแจไว้ใกล้ๆตัวนะครับเราสามารถที่จะล็อกรถโดยการใช้นิ้วแตะที่ตรงนี้ได้เลยน้องอายลองแตะดูอ่า
นี่ ค่ะ ล็อกแล้วเรียบร้อยสะดวกมาก
ล็อกแล้วเรียบร้อย เวลาจะอ่าปลดล็อกก็คือสอดมือเข้าไปเลยครับน้องอายอ่าซึ่งทั้งหมดเนี้ยทำได้ทั้งสี่บานเลยอ่าโอเค
ค่ะ นี่ ค่ะ
ต่อมาครับ ตัวประตูเนี่ยเห็นประตูบานใหญ่ขนาดเนี้ย
ใหญ่มาก
เห็นไหมอ่ามันมีระบบ soft close อ่าคือประตูดูดนั่นเองอ่า
อา ปิดเบา
วางเข้าไปปุ๊บประตูดูดได้เลยเห็นไหมครับ
ๆไม่ต้องใช้แรง
ทั้งสี่บานเลยอ่าสะดวกสบายครับ
ค่ะ
เป็นรถที่ใหญ่แต่สะดวกสบายมากอันนี้อ่า
โอเค ค่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อ
ต่อเลยครับ
ดีไซน์บริเวณท้ายรถของ BMW X เจ็ด สวยสปอร์ตมากเลยค่ะ ดูสิคะ
ครับผม
มีความแตกต่างจากโฉมก่อนหน้ายังไงบ้าง พี่ต้นหอม
อ่าดูจากไฟครับน้องอาย ตัวไฟเนี่ยเขาจะ smoke ดำมาอ่าดูดุดันมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
มีคาดเอวเป็นสีเงินอ่า
นี่
ดู luxury ครับตัวนี้ แล้วก็ตัวไฟด้านข้าง สังเกตจากด้านข้างนะครับ ตัวนี้
ค่ะ
อ่าจะดีไซน์ตัวเดียวกันเลยกับซีรีส์เจ็ดครับ ซึ่งเป็น segment เดียวกัน segment ใหญ่เหมือนกันอ่าสังเกตที่ท่อครับ ท่อคู่ครับตัวนี้
อืม
จะรมดำทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ
ค่ะ ขนาดใหญ่เลยนะ
ปลายท่อใช่
ค่ะ
ซึ่งท่อคู่เนี้ยออกจริงด้วยทั้งคู่เลยอ่า
อา ค่ะ โอเค
ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านในกัน
ค่ะ
อ่าน้องอายลองเปิดได้เลย
นี่ โอ้โฮ ฝาท้ายใหญ่มาก
อ่า สังเกต
แยกเป็น สอง ชิ้นเนาะ
ใช่ครับ ประโยชน์ของเขาครับที่มันมีสองชิ้นอย่างเงี้ยในกรณีที่ว่าเราขนของครับหนักๆขึ้นมาอ่า
ค่ะ
เราไม่ต้องยกสูงเลย เราสามารถกดตัวนี้ออกมาปุ๊บ
อ๋อ
อ่ามันก็จะเตี้ยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งสามารถยกและสไลด์เข้าไปได้เลยอ่าใช่สามารถรองรับน้ำหนักค่อนข้างเยอะเลย
นี่ ค่ะ วางได้สบาย ค่ะ
อ่าตัวเนี้ยอย่างน้องอายอ่าสามารถขึ้นไปนั่งได้เลยสบายๆใช
สบาย ๆเกิดไปเที่ยวกับครอบครั่ว แคมปิงนะ
ใช่ ถูกต้องครับผม
นั่งท้ายรถชิล ๆ
ถูกต้องต่อมาครับน้องอายด้านหลัง
ค่ะ ค่ะ
ในกรณีที่ว่าเราไม่ได้พับเบาะแถวสามเนาะ
อา
เราสามารถจุของได้เจ็ดร้อยห้าสิบลิตรเลยอ่าแต่ถ้าสมมุติว่าวันไหนเราอยากขนของเยอะๆเนาะ
ค่ะ อืม
มีปุ่มลัดครับตัวนี้เลยปึ๊บกดไปรอการทำงานของเขาสักครู่หนึ่งครับอ่าเนี่ยเขากำลังเริ่มทำงานแล้วอัตโนมัติทั้งหมดเลยน้องอาย
อ๋อ เป็นไฟฟ้ามีปุ่มให้กดสะดวกมา
ใช่ใช่แค่ปลายนิ้วสัมผัสเราก็สามารถพับเบาะทั้งหมดได้เลย
ก ค่ะ นี
อ่า
่ พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างมาก
กว้างขึ้นเยอะเลย
อย่างงี้ก็ใส่กระเป๋าเดินทางไซซ์ใหญ่ได้สบาย
ถูกต้องครับเพิ่มมาเป็น
ค่ะ
หนึ่งพันห้าสิบ ลิตรเลยตัวนี้อ่าค่อนข้างใหญ่ขึ้นเยอะเลยครับ
อา เหมาะ เหมาะกับครอบครัวมาก ๆ ค่ะ
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในดีกว่า อยากเห็นแล้ว อยากเข้าไปนั่งด้วยว่าจะมีความรู้สึกแตกต่างจากรถ BMW รุ่นอื่น ๆ ยังไงบ้างนะคะ
มาครับน้องอายครับมาครับ
ภายในห้องโดยสาร BMW X เจ็ด หรูหรา Luxury มาก ๆ เลย พี่ต้นหอมนั่งสบายมากค่ะ
ครับ อ่าเนี่ยครับการตกแต่งทั้งหมดเนี่ยเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยสังเกตไหมน้องอายการตกแต่งเนี่ยหน้าจอเป็น Curved Display ขนาดใหญ่ขึ้นมาเลยอ่าดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับหน้าจอตัวนี้ระบบ
ค่ะ อื ม
โอ เอส แปด แล้วเปลี่ยนใหม่เป็นระบบรองรับภาษาไทยอ่า
ค่ะ ค่ะ
รองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยอ่าเนี่ยทัชสกรีนลื่นๆเลย
นี่ มี รูปรถด้วย
ใช่ ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ
ระบบแอร์ทั้งหมดเลยเห็นไหม ช่องแอร์ต่างๆ การปรับเปลี่ยนดีไซน์เปลี่ยนใหม่หมดเลย เป็นแนวผลึกคริสตัลทั้งหมดเลยเห็นไหมอ่า
ค่ะ
การตกแต่งด้วยลายไม้ทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นอ่า
นี่มีลูกเล่นรุ่นเขา
อ่า ambient light ใช่ครับ
ค่ะ
ambient light แบบใหม่ บ่งบอกว่าเป็นรุ่น เอ็กซ์ เจ็ด อ่าตัวนี้ก็เพิ่มเข้ามาด้วย
สวยเลย ค่ะ ก็เปลี่ยนสีได้
ใช่ สิบห้าเฉดสี
ค่ะ โอ้โฮ
เยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยใช่ครับ
ค่ะ
ต่อมาฟังก์ชันต่างๆ บริเวณนี้อ่า
ค่ะ
ยังคงเอกลักษณ์ไว้เหมือนเดิม แต่สังเกตไหมน้องอ้าย
เกียร์เปลี่ยนไป
หายไปแล้วอ่าเป็นผลึกคริสตัลแทนอ่าเป็น Quick Shift ก็คือว่าสามารถเข้าเกียร์โดยการ
อา ค่ะ
shift ลงมาอ่าเป็นเกียร์ D จะจอดก็กด
อืม
P ตรงนี้ได้เลย
ค่ะ
อ่ามันจะทำให้ดูง่ายขึ้น พวกวัสดุต่างๆ ที่เป็นผลึกคริสตัลเนี่ยเห็นไหมอ่ามันทำให้รถดู
ค่ะ
luxury มากยิ่งขึ้นอ่าใช่
ใช่ดูหรูมากเลยอะ ค่ะ
แล้วคันนี้ครับอ่าลำโพงที่ให้มาครับเป็นแบบ Bowers and Wilkins ตัวท็อปสุด่
นี
เลย ใช่ซึ่ง
เพราะแน่นอน
จะมีสังเกตน้องอาจจะสังเกตเห็นตรงนี้เห็นไหม มันจะมีไฟอยู่ในลำโพงด้วยอ่า
ค่ะ อ๋อ สวยมาก
ใช่ ซึ่งในลำโพงทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็มีอ่านี่ครับ
ค่ะ
มันจะมีไฟในลำโพงทั้งหมดเลยอ่า
ทั่วทั้งคันเลยใช่ไหม ด้านหลังก็มีนะ
ทำให้ ใช่
ค่ะ
ทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ
อ่า
และในเรื่องของความปลอดภัยล่ะคะของ BMW เอ็กซ์ เจ็ด คันนี้มีอะไรมาให้บ้างคะ
โอเคครับน้องอายคราวนี้เรื่องความปลอดภัยครับ จะมีเกี่ยวกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อ่าจะมีเกี่ยวกับการ
แจ้งเตือนต่างๆค่ะ
แจ้งเตือนต่างๆ ของรถคันนี้เนาะมีเตือนการชนด้านหน้า
ค่ะ
อ่าต่อมาระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนครับตัวนี้
อืม
ต่อมาครับ ระบบเตือนเปลี่ยนเลนก็คือ blind spot ซ้ายขวาของรถคันนี้อ่าช่วยในมุมอับต่างๆ
อ๋อ ค่ะ
เวลาเราขับบนท้องถนนได้เลยอ่าต่อมาครับ
แต่แต่ก็แต่ก็อยากแนะนำนะว่าถ้าเกิดต้องขับรถต่างจังหวัดจริงๆ
อ่า
พักผ่อนให้เพียงพอ
ถูกต้อง
สำคัญสุดนะเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองแล้วก็เพื่อนร่วมถนนด้วยเนาะ
สำคัญที่สุดเลย ถูกต้องครับน้องอาย
ค่ะ
ต่อมาครับคันนี้ครับจะมีระบบช่วยเรื่องการขับขี่ต่างๆ ค่อนข้างเยอะเลย ตอนนี้มีระบบอ่า Limit Control ช่วยจำกัดความเร็ว
ค่ะ
ในกรณีที่ว่าอ่าเราขึ้นทางด่วนทางด่วนอ่าจะมีกล้องจำกัดความเร็ว
อ๋อ
หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อา
เราตั้งไว้เลยที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ
ค่ะ
รถขับยังไงก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ
อ๋อ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่าช่วยเรื่อง
โอเค
อ่ากล้องของทางด่วนด้วย แล้วฟังก์ชันหน้าจอต่างๆเนี่ยสามารถ
ค่ะ
control จากตัว อ่าฟังก์ชันปุ่มกดทางด้านขวาของพวงมาลัยได้เลยอ่าสามารถเลือกฟังก์ชันต่างๆ
อืม
มาโชว์ที่บริเวณหน้าจอ
ค่ะ
ทั้งหมดได้เลยว่าอยากให้ฟังก์ชันไหนขึ้นมาโชว์นะครับอ่าเนี่ยครับเราจะมีฟังก์ชันหลายๆ ฟังก์ชันขึ้นมา
มาลองเล่นกันได้นะ
ใช
มาลองทดลองขับกันได้ด้วย
่ อ่าสามารถติดต่อเข้ามาทดลองขับได้เลยอ่าฟังก์ชันต่างๆเนาะ
ค่ะ เยอะมาก <chuckles>
เยอะมาก ฟังก์ชันลับอีกฟังก์ชันหนึ่งครับของคันนี้อ่ามันจะอยู่ตรงนี้อ่าเปิดขึ้นมาปุ๊บอ่า
ค่ะ มีอะไรคะ ที่เห็นอยู่ก็จะมีช่องวางแก้วน้ำกับช่องวางโทรศัพท์มือถือ
อ่า ใช่ ซึ่งสองช่องเนี้ยมันไม่ใช่ช่องธรรมดา
อา
อ่าเริ่มที่ช่องวางแก้วน้ำก่อน
ค่ะ
มีระบบรักษาอุณหภูมิให้ด้วย
อ๋อ
ทั้งอุณหภูมิเย็นและอุณหภูมิร้อนสามารถกดอ่าอุณหภูมิเย็นเลือกอุณหภูมิร้อนได้เลยอ่าแล้วก็ฟังก์ชันเกี่ยวกับที่วางโทรศัพท์เนี่ยสามารถเป็น
ค่ะ นี่
wireless charge
อา
ได้ด้วย
ชาร์จไร้สาย
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ค่อนข้างฟังก์ชันครบครันเลยอ่าโอเค
ค่ะ แล้วในเรื่องโหมดขับขี่ล่ะคะ คันนี้เขามีโหมดอะไรมาบ้างพี่ต้นหอม
คันนี้จะมีโหมดอ่า Comfort Sport Eco สามารถกดใช้ได้ตลอดเวลา ระหว่างขับขี่ก็สามารถกดขึ้นมาได้เลย
ค่ะ
ฟังก์ชันหน้าจอก็จะเปลี่ยนไป
อืม
ฟังก์ชันสี Ambient Light ก็จะเปลี่ยนด้วยอ่าใช่นะครับตามโหมดการขับขี่เลย
อ๋อเปลี่ยนไปด้วยธีมหน้าจอเนาะ โอ้โฮ สวยงามเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ถูกต้อง เบาะคู่หน้าของคันนี้ครับ ความพิเศษของเขาก็คือ มันจะมีระบบนวดให้ด้วย
เหรอคะ นวดที่เบาะคู่หน้าเลยเหรอ
ใช่ ใช่น้องอาย
อ๋อไม่เคยเห็นในรถ BMW มาก่อน
ใช่ ดูพรีเมียม
ค่ะ
ดู luxury มากเลย วิธีการก็คือนี่ครับ กดตรงนี้ได้เลยปึ๊บ เราก็จะขึ้น อ่า เนี่ยครับมันจะมีฟังก์ชันต่างๆ
อ๋อ
ในการนวด การบริหารกระดูกเชิงกราน
ค่ะ
การบริหาร
โอ้โฮ
อ่า ร่างกายท่อนบนอะไรเงี้ย มันจะไล่นวดอย่างนี้เลย
โอ้นวดได้ละเอียดเลยหลายจุดเลย
ใช่ แล้วที่สำคัญครับ รถคันนี้เบาะคู่หน้านะครับ ยังมีระบบ อ่า เกี่ยวกับการเป่าลมเย็นออกมาจากเบาะ
อ
หรือื
ม
ลมร้อนออกมาจากเบาะได้ด้วย อ่า แล้วก็จะมีระบบอุ่นพวงมาลัยในกรณีที่ว่า อ่า เข้าหน้าหนาวอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
พวงมาลัย อ่า มือค่อนข้างที่จะหนาวเย็นเราก็จะมีระบบอุ่นพวงมาลัยตัวนี้ให้ด้วย
อา โอ้โฮ
อ่า
ดีมากเลยอะ
ใช่ครับ ฟังก์ชันครบจริงๆคันนี้
ค่ะ
ครับผม
สำหรับดีไซน์ห้องผู้โดยสารแถวที่ สอง ของ BMW เอ็กซ์ เจ็ด โอ้โฮ เขาดีไซน์มาให้เรานั่งได้แบบสบายมาก ๆ เลยค่ะคุณผู้ชม ดูสิคะ Legroom Headroom คือเหลือ ๆ เหมือนนั่งอยู่บนโซฟาที่บ้านเลยอะ นั่งสบายมาก
ใช่ ใช่ครับสำหรับ เอ็กซ์ เจ็ด คันนี้ครับ เขาจะแยกเบาะแถวที่สองครับ
ค่ะ
เป็นสองตัว อ่าบ่งบอกถึงอ่าการนั่งของผู้บริหารเลยนั่งสบายจ่ริงๆ
นี่ นี
เห็นไหมน้องอาย
สบายมากเบาะนุ่มมากค่ะ
อ่า ใช่ แยกชัดเจน ซึ่งช่องแอร์ตัวนี้ก็จะแยกเป็นสองโซนเหมือนกันอ่า
อา อาปรับอุณหภูมิได้ด้วย
ใช่ ปรับเป็นดิจิตอลแล้วก็จะมีแอร์ที่เสา
ค่ะ
B มา
อาโอ้โฮ
ให้
เย็นฉ่ำ
เห็นไหมครับ เย็นสบายเหมาะกับผู้บริหารจริงๆครับตัวนี้อ่า
ค่ะ จริงค่ะ
การปรับต่างๆ ปรับด้วยไฟฟ้าทั้งหมดเลยอ่าต่อมานะครับน้องอายจะเป็นด้านบนตรงนี้เลยเห็นไหม Panoramic Sky Lounge อ่า
อืม ค่ะ นี่ ขนาดใหญ่
ใหญ่มาก
ค่ะ
เวลานั่งที่แถวสองเนี่ย
ค่ะ
เวลาเปิดตัวซันรูฟออกมาเนี่ย เราจะมองค่อนข้างที่จะโปร่งและชัดเจน
ใช่
แล้วตอนคืนเนี่ยจะมองเห็นดาวเป็นล้านดวงเลย
สวยมาก
ใช่
โรแมนติกสุด
อ่า
ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันการปรับอ่าพวกเกี่ยวกับการเปิดปิดซันรูฟจากฝั่งนี้เลยน้องอายอ่า
อ๋อที่บริเวณประตู
ใช
ควบคุม่ได้
สามารถ control จากบริเวณประตูผู้นั่งแถวที่สองได้เลยอ่าเหมาะกับการเป็นรถของผู้บริหาร
ค่ะ ค่ะ จริง ๆค่ะ
ครับผม
มา อยากเข้าไปนั่งแถวที่ สาม แล้วพี่ต้นหอมอยากรู้ว่านั่งสบายไหมอะ
อ่า เอ็กซ์ เจ็ด คันนี้ครับ signature ของเราคือแถวสามเลยอ่าเดี๋ยวเรา
ค่ะ อืม
ลองไปนั่งกันดูว่านั่งกันได้จริงไหมเนาะน้องอายเนาะ
ค่ะ จะขึ้นยังไงดี
นี่เลยน้องอายกดแค่ตรงนี้ปุ๊บไปเลย
อ๋อ อุ๊ย แถวหน้าก็เลื่อนให้แถวที่สอง
เลื่อนให้หมดเลย
ก็เลื่อนให้ เลื่อนไฟฟ้า
ใช
โอ้โฮ
่
สะดวกมาก
เห็นไหมเขาจะมีพื้นที่เข้าข้างหลังค่อนข้างเยอะเลยครับ
แล้วก็มีอา โอ้โฮ กว้างมากค่ะ นี่ โอ้โฮ นั่งสบายสุด ๆ Headroom เหลือ ๆ เลยนะคะ นี่ไม่ได้บอกว่าเหมาะสำหรับเด็ก ๆ อย่างเดียวนะ
อ่า
ผู้ใหญ่นั่งได้นะพี่ต้นหอมนั่งได้จริงด้วย
ถูกต้องครับผม
นี่มีที่วางแก้วน้ำนะคะ เดินทางไกล อุ๊ย นั่งสบายค่ะ ชอบมากเลย และนี่ก็คือรีวิวรถ BMW X เจ็ด xDrive สี่สิบ ดี M Sport ชม LCI ค่ะ เป็นรถที่ออปชั่นต่างๆ มาเต็มมากเลยนะพี่ต้นหอม
ถูกต้องครับน้องอาย
ครบมากเลย แล้วก็เหมาะกับผู้บริหารด้วย หรือว่าจะเป็นรถครอบครัวก็ดี
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ่าสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่า เอ็กซ์ เจ็ด คันนี้ราคาเท่าไหร่ รถใหม่ป้ายแดง ราคาอยู่ที่ หกล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้รวม บี เอส ไอ Standard นะคะ แต่สำหรับท่านที่อยากจะรู้แคมเปญโปรโมชั่นแบบพิเศษพิเศษราคาพิเศษอ่ะ
อ่า
สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยที่ ไลน์ ของ Europa Motor นะคะ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขายเราดูแลแน่นอนค่ะ ที่สำคัญตอนนี้มีรถพร้อมจองและพร้อมส่งมอบด้วย
ถูกต้องครับน้องอาย
ไม่ต้องรอนานได้ขับแน่นอนค่ะ BMW X เจ็ด หล่อๆเลยคันนี้ อ่า แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปค่ะ อายกับพี่ต้นหอมจะขอไปทดลองขับ เอ็กซ์ เจ็ด คันนี้กันนะคะ ว่าจะขับสนุกขนาดไหน เดี๋ยวพบกันวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ